วันนี้เราจะมาใช้อุปกรณ์ชนิดนี้นะคะ เรียกว่าไม้กระบองค่ะ เราจะนำมันมาใช้ในการฝึกโยคะนะคะ ควบคู่กันไป เริ่มจากให้เรา ยืดค่ะวอร์มร่างกายก่อนนะคะ จับความกว้างเห็นไหมคะ เท่ากับช่วงหัวไหล่ของเรา ขานะคะ แยกกว้างเท่าช่วงกับสะโพกของเรา หายใจเข้าหายใจออกค่ะ ค่อยๆยืดแขนขึ้นไปให้สุดค่ะ แค่นี้เราก็รู้สึกว่าตึงแล้วนะคะ เอาหลังของเราชนกับกำแพงไว้ หายใจเข้าให้เต็มปอดเลยค่ะ หายใจออกค่ะ ค่อยๆเอียงลำตัว ไปข้างใดข้างหนึ่งก่อนก็ได้ ตาของเรานะคะ มองไปที่ต้นแขนด้านบน แล้วดันลำตัวให้ติดกับกำแพงด้านหลังไว้ ค้างไว้ 5 ลมหายใจ หายใจเข้าลึกๆ ออกยาวๆ แขนที่อยู่ด้านล่างนะคะ มันจะหย่อน ให้เราค่อยๆยืดไปให้สุดค่ะ ค้างไว้ หายใจเข้าทางจมูกค่ะ หายใจออกค่ะ เหมือนเราผ่านซี่โครงทางด้านบนนะคะ ดึงลมหายใจให้เข้าลึกๆและออกยาวๆ หายใจเข้ากลับมา เป็นไงคะ เราจะรู้สึกว่า เมื่อยแล้วก็หายใจไม่ค่อยสะดวกนะคะ ในท่าที่เราเอียงลำตัวไปเนี่ย เราจะหายใจไม่ค่อยสะดวก ดังนั้นให้เราพยายามเงยหน้าขึ้นไว้นะคะ ไปอีกข้างนึงค่ะ หายใจเข้าค่ะ ยืดลำตัวให้ยาวที่สุด หายใจออกค่ะ พร้อมกับเอียงลำตัวไปฝั่งตรงกันข้าม ลำตัวเรามาด้านหน้านะคะ ดันหลังกลับไปค่ะ เอา ไม้กระบองของเราให้ติดกับกำแพงไว้เลย ตานะคะมองไปที่ต้นแขนด้านบน แขนสองข้างไม่งอแบบนี้นะคะ เหยียดให้ตึงค่ะ สะโพกนะคะ ผลักไปอีกฝั่งหนึ่งตรงกันข้ามกัน เพื่อให้เกิดแรงต้านระหว่างกันค้างไว้ 5 ลมหายใจ หายใจเข้าลึก หายใจออกให้ยาว ถ้าฝึกใหม่ๆมันจะตึงมากนะคะ เอาเท่าที่เราไหวนะคะ ไม่ฝืนร่างกายมากจนเกินไป แล้วดึงลำตัวกลับมา แล้วค่อยๆลดมือลงช้าๆ เราก็จะรู้สึกเมื่อยนะคะ ไปที่บริเวณหัวไหล่ทั้งสองข้างนะคะ ให้ทำประมาณสัก3รอบก่อนนะคะ ฝึกใหม่ประมาณ3รอบแล้วก็พักนะคะ ไปค่ะ รอบที่2หายใจเข้า ดึงแขนผลักหัวไหล่ไปด้านหลังค่ะ ให้ข้อมือของเราติดกับกำแพงไว้เลย แล้วสูดลมหายใจเข้า หายใจออกค่ะ หลังติดกำแพงไว้ ค่อยๆลดลำตัวลงมา ขาค้างไว้ จะ3ลมหายใจหรือ5ลมหายใจก็ได้นะคะ เอาที่เรารู้สึกว่าเราอยู่แล้วสบายนะคะ ไม่ฝืนร่างกายจนมากเกินไป ถ้าเราก้มหน้าลงเราจะหายใจไม่ค่อยสะดวกนะคะ ให้เราเงยหน้าขึ้น เอาจมูกขึ้นหายใจเข้า แล้วหายใจออกค่ะ ดึงลำตัวกลับมาค่ะ เซตหลังให้ตรงดันติดกับกำแพงไว้เหมือนเดิมค่ะ อีกครั้งหนึ่งหายใจเข้าลึก หายใจออกค่ะ ค่อยๆเอียงลำตัวไป มันจะเมื่อยแขนนะคะ ถ้าคนที่ตึงหัวไหล่มากๆ ท่านี้ทำแล้วจะรู้สึกว่ามันแบบทรมานมากนะคะ ให้เราอดทนนิดนึงนะคะ เพื่อให้กล้ามเนื้อบริเวณหัวไหล่สะบักไหล่ด้านหลังของเราถูกยืด สะโพกดันไปฝั่งตรงกันข้ามเยอะๆค่ะ 3 หรือ 5 ลมหายใจก็ได้นะคะ เอาที่เราไหว ถ้ารู้สึกว่าเราไม่ไหวแล้วก็ดึงลำตัวกลับขึ้นมา หายใจออก ค่อยๆลดแขนลงค่ะ มันจะเมื่อยมากๆเลยนะคะ ถ้าไหวก็อีกสักหนึ่งรอบนะคะ เราฝึกเองที่บ้านนะคะ จะหยุดพักประมาณ 1 นาที หรือมากกว่านั้นก็ได้นะคะ เอาให้ร่างกายของเราพร้อมนะคะ แล้วค่อยเริ่มเซตต่อไปค่ะ หายใจเข้า แต่จริงๆแล้วก็ไม่อยากให้เราหยุดนานเกินไปนะคะ เพราะว่ากล้ามเนื้อเราร่างกายเรากำลังวอร์มร้อนๆอุ่นๆนะคะ ถ้าเราหยุดนานเกินไปเนี่ยเราขึ้นมาใหม่ มันก็เหมือนกับเราเริ่มยืดใหม่เลยนะคะ ไปค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะ 5 4 3 2 แล้ว 1 ค่ะ กดฝ่าเท้าด้านเนี้ย กดติดพื้นให้มันแน่นๆ แล้วใช้แรงหน้าท้องของเรานะคะ เกร็งท้อง ดึงลำตัวกลับขึ้นมาช้าๆ หายใจเข้าลึกค่ะ ไปต่อค่ะ หายใจออกค่ะ ค่อยๆลงมาช้าๆ ไม่เหวี่ยง ไม่กระตุก ไม่กระชากนะคะ ไปตามลมหายใจเรา ให้รู้สึกบริเวณสีข้างลำตัวนะคะ บริเวณรักแร้ของเราที่อยู่ด้านบนถูกยืด อีก2ลมหายใจ มันจะเมื่อยๆนะคะ แอบหย่อนได้นิดนึง แล้วก็ยืดกลับไปเหมือนเดิมค่ะ แล้ว1ค่ะ ดึงลำตัวกลับลงมา หายใจออก ค่อยๆลดมือลงค่ะ เป็นไงคะ รู้สึกเมื่อยๆนะคะ ให้เราคลายนิดนึงแล้วก็เช็คแขนนะคะ ให้เลือดโฟกลับมาที่แขนสองข้าง ต่อไป เราจะมายืด กล้ามเนื้อบริเวณสะโพกต้นขาแล้วก็น่องด้านหลังนะคะ โอเค ยืนติดกำแพงไว้ ให้เราพับลำตัว มาด้านหน้า ครึ่งตัวนะคะ เรางอเข่าขวาไว้ พับลำตัวค่ะเอาฝ่าเท้าเราแตะไปที่ กระบองนะคะตามองตรงไว้ หายใจเข้าค่ะ พับลำตัวครึ่งตัวไว้นะ หายใจออกค่อยๆดึงลำตัวกลับขึ้นมา หายใจเข้าอีกหนึ่งครั้งหายใจออกค่อยๆดันฝ่าเท้ายืดออกไปด้านหน้า อยู่แค่นี้ก่อนนะคะถ้ามันตึงมากๆอยู่แค่นี้ก่อน 3-5 ลมหายใจดีกว่าให้มันยืดเยอะๆหายใจเข้าลึกออกยาวๆแล้วหลังจากนั้นหายใจเข้าให้เต็มปอดเลยหายใจออกค่ะค่อยๆสูบท้องเข้าไปแล้วดันฝ่าเท้าออกไปด้านหน้าค่ะค้างไว้อีก3ลมหายใจ 2แล้ว1ค่ะค่อยๆงอเข่าเวลาออกนะคะพยายามฝึกติดกับกำแพงไว้นะคะเวลาเราล้มจะได้จับกำแพงไว้ โอเคอันนี้จะยากสักนิดนึงนะคะดังนั้น เมื่อกี้อุตส่าห์ทำด้านข้างเพื่อให้เราเห็นว่าตอนเข้าท่าเราต้องงอเข่ายังไงนะคะแต่เวลาฝึกเนี่ยอยากให้เอาหลังของเรานะคะติดกำแพงไว้เพื่อเซฟนะคะไปค่ะ ดึงไม้กระบองมาด้านหน้านะคะ หลังตรงไว้ งอเข่าค่ะ พับลำตัวมาด้านหน้าครึ่งหนึ่งก่อน โน้มลำตัวต่ำลงมาอีกนิดนึงนะคะเพื่อให้เราเอาปลายเท้าเนี่ย เหยียบไปที่กระบองได้ ดันเข่าเข้ามาให้ชิดอก พับลำตัวครึ่งตัวอยู่นะหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆดึงลำตัวยืดขึ้น ครึ่งตัวแค่นี้ค้างไว้ สัก5ลมหายใจ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆโอเค อันนี้จะเป็นการยืดนะคะกล้ามเนื้อบริเวณสะโพกของเราแล้วก็ บริเวณใต้ กล้ามเนื้อบริเวณใต้หลังเข่า หายใจออกค่ะค่อยๆดันฝ่าเท้าออกไปเรายังพับลำตัวอยู่ครึ่งตัวนะ5 4 3 2แล้ว1ค่ะเวลาออกงอก่อนค่ะแล้วค่อยๆเลื่อนไม้ออกหรือพับลำตัวลงไปอีกครั้งหนึ่งแล้วค่อยๆลดเท้าลง อยู่ในท่า พับลำตัวครึ่งตัวก่อนแล้วค่อยๆโค้งหลังโก่งหลังขึ้นมา หมุนหัวไหล่ไปด้านหลัง 5 4 3 2 แล้ว 1 ค่ะ หลังจากที่เราทำเซตนี้นะคะ เราจะเมื่อยบริเวณข้อต่อสะโพกนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่ามันเกิดการ ยืดบริเวณข้อต่อสะโพกนะคะ 3 รอบเหมือนเดิมค่ะ ไปค่ะ รอบที่2 หายใจเข้าลึก หายใจออกยาวๆ ถ้าเรารู้สึกว่า มันเหนื่อยมาก แล้วเราก็ยังหายใจไม่ค่อยสะดวกนะคะ ให้เราโฟลมหายใจ หายใจเข้า หายใจออกค่ะ หายใจเข้า เพื่อเอาออกซิเจนเข้าไปสู่ของปอดให้เต็มที่ก่อน แล้วเราค่อยไปอีกรอบหนึ่งนะคะ ไปค่ะ รอบที่2ค่ะ งอเข่า สอดกระบองไปใต้ฝ่าเท้าเราก็ได้ หายใจเข้าลึกค่ะ หายใจออกสูบท้องเข้าไปแน่นๆ ฝ่าเท้าที่อยู่ที่พื้นกดติดพื้นแน่นๆ ดันลำตัวยืดขึ้นมาตัวตรงในรอบที่2 หายใจออกค่ะ ค่อยๆดันออกไป โอเค กว้างเท่าหัวไหล่เราก่อนนะคะ ระดับหัวไหล่เราพอ 5 4 หายใจ 3 ค่ะ 2 ค่ะ แล้ว 1 ค่ะ แล้วออกงอเข่าก่อน ค่อยๆลดมาทีละ step ทีละ step นะคะ ลงมาให้ต่ำแล้วค่อยๆลดเท้าลงค่ะ ทิ้งศีรษะลงไปให้ผ่อนคลาย ค่อยๆโค้งหลังเรายกได้ขึ้นมาช้าๆทีละข้อต่อ แล้วหมุนหัวไหล่ลงไปด้านหลัง 5 4 3 2 แล้ว 1 ค่ะ ไปเซตที่2 ด้านหลังเข้าไปติดกับกำแพงไว้ โอเค งอเข่า งอเข่าเสร็จนะ ก้นติดกับกำแพง พับลำตัวมาครึ่งตัว เอาไม้กระบองมาด้านหน้าค่ะ หา balance ดีๆนะคะ แล้วค่อยๆสอดฝ่าเท้า เหยียบไปที่บริเวณ กึ่งกลางของกระบอง หายใจเข้า หายใจออกดึงลำตัวยืดขึ้น หายใจเข้าลึก หายใจออกค่ะ ค่อยๆดันฝ่าเท้ายืดเหยียดออกมาด้านหน้าแขนเหยียดตรงไว้ แล้วออกแรงแขนของเราดึงค่ะ ไม้กระบองขึ้นมา อันนี้เราจะยืดเส้นบริเวณด้านหลังต้นขาด้านหลังนะคะ แฮมสตริงด้านหลัง แล้วก็กล้ามเนื้อด้านหลังเข่าดีมากๆเลย ค้างไว้ 3-5 ลมหายใจนะคะ เอาตามที่เรา รู้สึก happy นะคะ อย่าฝืนร่างกายนะคะ 1ค่ะ ค่อยๆลดลงมาค่ะ โอเค พับลำตัวลงมา แล้วลดฝ่าเท้าลงไปที่พื้นค่ะ โก่งหลังค่ะ ค่อยๆโค้งหลังขึ้นมา ช้าๆ 2 3 4 และ 5 ค่ะ ท่านี้ เวลาจังหวะที่เราพับลงไปแล้วเราดันฝ่าเท้าออกไปบางครั้ง ก้นเราจะหลุดจากกำแพงนะคะ พยายาม save ใช้กำแพงเป็นตัว save ในการฝึกนะคะ แล้วสุดท้ายค่ะพร้อมแล้วเนาะ หายใจเข้าลึกค่ะ พับลำตัวมาค่ะ relax relax สบายๆนะคะ เวลาฝึกโยคะเราจะต้องไม่รู้สึกว่าเราเครียดนะคะ ให้รู้สึกว่าเรา happy ที่จะได้ยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะคะ แล้วค่อยๆดึงฝ่าเท้าค่ะ หายใจเข้าดันลำตัวยืดขึ้น หายใจออกค่ะ ดันฝ่าเท้าขึ้นไป รอบสุดท้ายเราจะยกสูงขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อย เอาเท่าที่เราไหวนะคะ 5 4 3 2 ค่ะ แล้ว 1 ค่ะ ก้นติดกำแพงไว้ ค่อยๆลดลงมา ช้าๆ โก่งหลังอยู่ จังหวะที่เราพับและ พับตัวกระดูกสันหลังของเรา งออยู่นะคะ เราจะไม่ ลุกขึ้น กระชากขึ้นมาทันทีนะคะ ค่อยๆปรับกระดูกสันหลังขึ้นมาทีละข้อต่อช้าๆ 5 หมุนหัวไหล่ค่ะ 4 3 2 แล้ว 1 ค่ะ อีกข้างเดียวนะคะ ถ้าเหนื่อยเราก็ ดึงลมหายใจ หายใจเข้าลึก ออกยาวๆ ไปค่ะ เราสุดท้ายละ ยืดไม้กระบองมาด้านหน้า ก้นติดกำแพงไว้นะคะ เพื่อ save ฝ่าเท้าที่อยู่ที่พื้นมัน ถ้าฝ่าเท้าเราเปิดกดฝ่าเท้าลงไปติดพื้นให้แน่นๆนะคะ โอเค ดันฝ่าเท้า ดันไปที่ไม้กระบอง หายใจเข้ายืด หายใจออกค่ะ ขึ้นมาพร้อมๆกันพร้อมกับดันหลังให้ไปติดกับกำแพงนะคะ ดึง กระบองเข้ามาหาลำตัวให้มากที่สุดเท่าที่เราไหว บางครั้งข้างใดข้างหนึ่งมันจะ ตึงมากกว่ากัน เราไม่ฝืนนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ค่อยๆยืดเหยียดไปค่ะ อีก2ลมหายใจ แล้ว1ค่ะ ค่อยๆลดลงมาช้าๆ โอเค วางไม้กระบองลงที่พื้นค่ะ แล้วค่อยๆโก่งหลังขึ้นมาช้าๆ ยกแล้ว 5 4 3 2 แล้ว1ค่ะ โอเค ให้เราแยกขากว้างนะคะ เข้าช่วงสะโพกค่ะ หงายฝ่ามือ เช็ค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 ค่ะ ให้เลือด flow กลับมาที่แขนของเรานะคะ โอเค ชูแขนขึ้น โอเค ลง relax relax ค่ะ คลายไหล่นิดนึง 5 4 3 2 1 ค่ะ งั้นวันนี้เรา แค่นี้ก่อนนะคะ